สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ วันนี้วันจันทร์ที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้ผมอยากจะมา พูดเรื่อง เอ่อ กฎกระทรวงนะครับ ของ ประเทศเราเนี่ย ในเรื่องของ การตรวจหาสาร THC ก็คือพูดง่ายๆว่าการตรวจหาสารเสพติดกัญชา THC อะนะ เอ่อ พูดแบบภาษาบ้านๆเลย คืออย่างนี้ครับ ผมมีความเป็นห่วงกังวลนะครับ ว่าตอนนี้เนี่ยทางกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย ได้ประกาศแล้วว่าวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปเนี่ย กัญชาเนี่ย กัญชง กระท่อมอะไรพวกนี้นะ เอ่อ ปลูกกันเสรีได้เลย ใช้ได้เลย ถ้าเป็นรายย่อยเนี่ย อย่างวันก่อนเนี่ยท่านอนุทินชาญวีรกุล ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ย ท่านได้โพสต์ Facebook ของท่านเลยบอกว่า อย่าไปกังวลในเรื่องของการจดทะเบียนเรื่องอะไรต่างๆ การไปลงทะเบียนในการปลูก อย่างกัญชาเนี่ยรายย่อยรายปลูกในบ้านเนี่ยใช้กันเอง ต้มเป็นยารักษาโรค ใส่ ในก๋วยเตี๋ยวใส่ใน ต้มยำใส่ในอาหารเนี่ย ท่านก็โพสต์เป็นรูปของไก่ย่างแล้วก็มีใบกัญชามา ท่านบอกแบบเนี้ยทำได้เลย มาขายได้ด้วย นะ ไม่ผิด อ่า ทีนี้โอเค คอนเซปต์เนี้ย กรณีเนี้ยผ่านแล้วนะ เพราะว่า ถ้าใครถูกจับนะให้เอาโพสต์เนี้ยของท่านรัฐมนตรีท่านอนุทินเนี่ยเอาให้ตำรวจดู ว่าใส่ก๋วยเตี๋ยวได้ใส่ ในราดหน้าได้ใส่ผัดกะเพราได้ใส่ในไก่ย่างก็ได้ใส่ในเบเกอรี่ก็ได้อย่างนี้ไม่ถือว่าเป็นการแปรรูปนะ เพราะท่านท่านท่านรัฐมนตรีท่านยืนยันออกมาแล้วบอกว่าอย่าไปกลัวทำไปเถอะ รายย่อยแต่ว่ารายใหญ่เนี่ยยังเป็นผู้อุตสาหกรรมเนี่ยอันนี้เห็นด้วยเพราะผู้อุตสาหกรรมนี่มันจะต้องไปถึงเรื่องยาไปถึงเรื่องอะไรต่างๆการจดทะเบียนแค่รายละ ห้าหมื่น บาทมันจิ๊บจ้อยมากสำหรับคนมีกระตังอะนะอันนั้นเราไม่ต้องไปยุ่งกับมันเราไปยุ่งกับคนรวยเขา เรามาคุยกันเรื่องของชาวบ้านของเรานี่แหละบ้านๆเลยเนี่ย สิ่งที่ผมกังวลวันนี้ที่ผมมาคุยวันนี้ก็คือ ท่านอนุทินให้ปลูก นะครับท่านอนุทินให้กินได้ท่านอนุทินบอกใส่อาหารก็ได้ ทีนี้มันไปขัดอยู่ตรงกฎอยู่ข้อหนึ่งว่าหลังจากกินไปแล้วเนี่ยมันก็จะไปโผล่อยู่ใน กระแสเลือดมันก็จะไปโผล่อยู่ในเยี่ยว มันก็จะไปโผล่อยู่ในไอ เส้นผม นานเป็นปีนะเส้นผมนี่อยู่เป็นปีนะ เยี่ยวนี่อยู่ยี่สิบสี่ชั่วโมง นะ มีกฎอยู่ข้อหนึ่งว่า มีกฎกระทรวงอยู่ข้อหนึ่งว่าถ้าพบเนี่ย ให้เป็นความผิด ตรงนี้เนี่ยอยากได้ข้อกระจ่าง ยังยังไม่ยังไม่ใส่ร้ายยังไม่ยังไม่ได้ว่าร้ายอะไรนะครับ เป็นข้อกังวลของผมเฉยๆว่าทำไมเมื่อปล่อยแล้วเนี่ยให้เสรีแล้วทำไมต้องตรวจฉี่ แล้วตรวจเจอ THC แล้วทำไมจะต้องกลายเป็นผู้ต้องหา ตรงนี้เป็นความกังวล ถ้าทำอย่างนี้นะครับ ท่านอนุทินครับ ผู้ป่วยทั้งหมดไปอยู่ห้องขังหมดเลย เพราะผู้ป่วยที่ใช้อยู่ไม่ว่าจะเป็นมะเร็ง ไม่ว่าจะเป็นพาร์กินสัน อัลไซเมอร์ พวกนอนไม่หลับ พวกย้ำคิดย้ำทำ พวก ภูมิแพ้ หลายหลายโรค พวกซึมเศร้า โอ้ เยอะหลายโรคเลยที่ กัญชากัญชงมันใช้รักษาได้ แล้วเขาก็ปลูกเพื่อจะใช้รักษาตัวเองตามนโยบายของท่านเลย วันที่เก้ามิถุนายนนี่ปลูกกัน ผมเชื่อว่าวันที่เก้ามิถุนายนเนี่ยปลูกกันเป็นร้อยล้านต้น ในประเทศไทย ซึ่งท่านอนุทินท่านก็จะแจกด้วย ท่านบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจะแจกหนึ่งล้านต้นด้วย นะครับ ผมผมเป็นห่วงตรงนี้ครับว่าปลูกแล้ว ใช้แล้ว แล้วพอไปถูกตรวจ กลายเป็นผู้ต้องหาเนี่ยจะทำยังไง ยกเลิกการตรวจฉี่กัญชาได้ไหมครับ นะครับ เพราะถ้าท่านไม่ยกไม่ยกเลิกนะครับ มันก็จะเป็นช่องว่างให้กับตำรวจ เอาตรงนี้แหละมาเป็นประเด็นในการจับกุม แล้วคนก็จะกลายเป็นจากผู้ป่วยก็จะกลายเป็นผู้ต้องหาหมดเลย ทั้งประเทศเลย ผมฝากไว้หน่อยนะครับ เป็นความกังวลนะครับ ขอบคุณมากครับ ฝากไว้นะครับ